อยากฆ่าโอ้โหโผล่ตรงหน้าอย่างนี้ใครจะหลบทันวะ
เอ้ย
โอเคครับทุกท่านเกมเราจะมาเล่นเกมHome Sweet Home EP 2 ใน part ที่ 10 นะครับ มา ตรงนี้ เย้ย มึงไม่ดูข้างๆก่อนเหรอข้างๆนั่น ใช่ใช่ไหมราตรีใช่ไหม โอ้สุริยะคาต เอาแล้วพิธีมันล่มไปแล้วไม่ใช่เหรอก็เราจัดการ ไอ้ตัวนั้นไปแล้วเนี่ย เนี่ย ราตรีชัดๆเชื่อ
เจน
เฮ้ยเอาอยู่นู่น
เจน
โอเคไป
เจนรอผมก่อนนะผมจะหาทางอ้อมไป
รอผมก่อนเด้อ จัดไป ตรงนี้ใครอ่ะ ยังไม่มีนะครับโอเค มาดูซิมันมีกี่จุดนะ โอเค ไป มา รำคาญไอ้ตึงๆนี่จังเลย โอเคมันน่าจะ รู้กันไปถึงไหนตอนไหนแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ปะอย่าแล้วเว้ย เฮ้ยอย่าโอ้โหขอบคุณครับ ดีนะที่มา แม่ช่างมีน้ำใจ หวังว่าจะไม่ล่วงไปตาย มาเมื่อยยังไม่มีใคร มีอะไรให้เก็บไหม เฮ้ย ตะปู เฮ้ยรูปภาพ มีอีกป่ะมีอะไรอีกป่ะ เหมือนจะไม่มีแล้วเฮ้ยยาวโหยลาบปากละกู เอากินซะก่อนเลยมาเก็บเพิ่มไหนๆมันก็เต็มแล้วเนี่ย เฮ้ยได้ไงเจน โอเคมีอะไรลอยขึ้นมาด้วยอ๋อมันหยดลงไปนี่หว่า เดี๋ยวไม่ใช่ ใครวะเนี่ย โอ้โหสภาพ เย็นใช่ ชั่วไม่เป็นไรเหมือนกัน แกถึงแล้วอุ้ยใครอ่ะ โห โอ้โห ใครเนี่ย มีทุกอันเลยหรือไงแต่ตะปูเนี่ยมาแล้วเจน ไม่มีอะไรทิ่มตัวใช่ไหม มึงเดินมาเสียวตกผามากเลย
เจน เจน ตื่นเถอะ ผมอยู่นี่แล้ว
ติม
เต็ม
ไปกันเถอะเจน
ไปกันเถอะเจน
ทุกอย่างจบแล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว
ติมเหรอ
เต็มเหรอ
เจนคิดว่าจะไม่มีใครมาช่วยเจนแล้ว
ทำไมงั้นเหรอ
ผมอยู่นี่แล้วเจน ไม่ต้องกลัวนะ ผมมาช่วยแล้ว ผมเคยสัญญาไว้แล้วไง ผมไม่มีทางทิ้งเจนไปไหนหรอก
จะมองหน้ากันอีกนานไปเนี่ยช่วยเขาสักทีสิ
บ้ามากเลย เจนขอโทษ เจนทำผิดกับติมมาก เจนขอโทษจริงๆ เจนขอโทษ
โอ้เจน หยุดร้องไห้ได้แล้ว ผมต่างหากที่ต้องขอโทษเจนนะ ผมต่างหากที่เป็นคนผิด
เอา
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจเจนเลย
วะนี่มันบทพูดละครน้ำเน่าชัดๆสงสัยจะดูละครมากไป
ผมผิดเอง ที่ไม่เคยเชื่อ ตอนที่เจนพยายามจะบอก
ซึ้งซะ
ผมขอโทษจริงๆนะ
ตรงนี้ก็เป็นตะปูอีกแหละ
ติม
โอ้โอนะโอ้โอ
ขอโทษจริงๆเต็ม
ทำไม
เจนผิดไปแล้ว
เหมือนไม่ให้กูจับตัวยังไงไม่รู้
ไม่ต้องขอโทษแล้วนะเจน ไม่เป็นไรแล้ว
มีกระสันอยู่นั่นแหละ
ทุกอย่างจะโอเค หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
ขอบคุณนะ
ไป
เจน
อุ้ย
เจน เจน
โอ้ย โอ้ เมื่อกี้โดนมีดเสียบท้องเลยเหรอมันยังไม่ตายอีกเหรอ โถ่เอ้ยลุงงี้น่าจะฟันมันพังไปซะไอหินบ้า อะไรวะเดี๋ยว
เจน
เอา อุ้ยมึงอีกแล้ว
แกไอ้สัตว์นรก
ไอ้เว้น
จ้องไว้พวกกูไปถึงไหนวะ
พวก
เจ้าเล็กนะ
มีค่าแค่เครื่องสังเวยเท่านั้น
กูมีคนกูมีชีวิต
แต่เพราะมึง ทำพิธีกูชิบหายหมด
อ้าว
กูจะทำให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลยตายตามเมียมึงไปเถอะ
อุ้ยอ๋อมึงรู้ได้ไงว่าเมียกูตายแล้ว มึงอย่ามามโนมาไอ้เบื้อสู้ยังไงวะ โอเคฟันได้อยู่ มา โชว์เอ้ยหลบได้ด้วยยายโอ้โหโดนด้วยล่ะ หันมาโชว์เด้ตมหน้าเต็มหน้าโอเคน่าจะฟันหัวมันตัวมันนั้นไม่น่าจะเป็นไร เอายัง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  เอายังเอายังเอาเด้มาเด้ยิงลูกซองไว้ยิงเทียนัด เฮ้ยเจ้าเหือโอ้โหใครจะรู้ว่ามึงจะวิ่งมาเฮ้ยกะโหลกโอ้ยห้ามโดนกะโหลกด้วย เอาไปเฮ้ยไม่โดนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อโอเคหลบหลบ โดนโดนโดน หินนี่น่าจะช่วยบังได้นะไม่งั้นมันคงไม่มีเอาไว้หรอก หวังว่าจะไม่ใช่ฉากนะ เอาเด้เอาเด้เฮ้ยจ้า โอ้โหโดนอยู่ดีว่ะหลบยังไงวะเนี่ย เฮ้ยล้มล้มล้มไปฟัน เฮ้ยตะปู กดอะไรโอเคคิวบ้าเอ้ยกดไม่ทันลืมไม่ได้เล่นนานลืมโทษโทษโทษ เอาไปไม่โดนเฉย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอเค เฮ้ยอย่าโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วมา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  โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอาเด้เอาเด้ เอาเด้ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ตันหน่อยตันหน่อยล้มหน่อยล้มหน่อยเฮ้ยล้มแล้วล้มอุ้ยไม่ล้มมันกระโดดบ้าเอ้ย โอ้ เฮ้ยเอาเหือ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอู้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  เอาไปเอาไปล้มหน่อยล้มหน่อย ล้มหน่อยหน้าหน้าหน้า ล้มหน่อยดิเว้ย ติดไม่ติดเสาหน่อย เฮ้ยเอ้ยอย่าพึ่งโอ้ กินหมดยากูหมดแล้วยากูหมดแล้ว เอาไปนี่บีบฉิวบีบฉิวกูไปละกูไปละไปหายาแป๊บ มีไหม มีไหมตะปูเอามาทำไมวะเฮ้ยนี่ไงยา โอเค มาเอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนอยู่ดี หลบยังไงให้พ้น หลบยังไงให้พ้นไหนบอก ไหนพูด ไหนพูดเก็บมา โอเคเอาไปโดนด้วย ล้มป่ะล้มป่ะ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโดนโดนโดน โดนอยู่ห่างเลยห่างๆวิ่งไปหาเจนเลยได้ไหมเนี่ย ไม่โดนว่ะดอกท้าย อย่าพึ่งนะ โอเคอยู่ห่างห่างไว้ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วแล้วโอ้ยลูกกระโหลกบ้า เอาไปเอาไป กินยา เอาไปเอาไป เอาไป stun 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 รอแป๊บรอเฮ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยอย่าพึ่ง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 หนีไปก่อนโอเครอดเว้ย เอาไปเอาไป มาเด้มาเด้ ติดอะไรวะข้างหลังนี่อย่าพึ่งนะเอ้ยเกือบไปเกือบไป ไม่โดนอีกแล้ว หลบไอ้กระโหลกนี่ด้วย โดนโดนโดนชาร์จเร็วๆหน่อยดาบชาร์จเร็วๆหน่อยมาอีกแล้ว ไม่โดนเฉย บ้าแล้วบ้าแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยตกใจหมดบ้า นี่ไงเราเฮ้ยล้มล้ม ล้มถึงป่าวะถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ลาขาดลาขาดอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะพึ่งนะพึ่งนะ เอาดิเอาดิเอาดิแม่นนะเว้ยแม่นนะเว้ย แม่นนะเว้ย one shot one kill กระโหลกมาอีกอะ รอแป๊บมา เฮ้ยไม่โดนเอ้ยอย่าดูดอย่าดูด บอกว่าอย่าดูดอย่าดูดกูมันดูดมันดูดจุ๊บๆมา เอาไปเอาไปเอาไป อย่ามาดูดกูอย่ามาดูดกูนี่ไงเรา อย่าทำเป็นรู้มากยังไง ยังไงวิ่งมาเปล่า วิ่งมาเปล่าเฮ้ยล้ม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 แล้ว เอาไปเอาไม่โดนเอาไว้ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฉยอย่าพึ่ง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  จุกกูจุกกูจุกงาโอเค เอายาเฮ้ยอะไรวะโอ้โอ้ โอ้อยู่นี่เหรอ ฟันข้ามไม้ไม่ได้ อย่าพึ่ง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 โอ้โหเดินไล่เลี่ยเลยนะนี่ไงเรา ทำไมไม่โดนวะเมื่อกี้นะ ไปวิ่งมาแล้ว อ้าวมาปะเฮ้ยตกใจหมด นี่ไงเราเอา อีกแล้วดูอีกแล้ว อ้าวไม่ใช่เว้ยนี่ไงล่ะ เร็ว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  เออเข้ามาเดเข้ามาเดเข้ามาเดเรียกลูกน้องเหรอเรียกลูกน้องทำไมไม่โดนวะเนี่ย อย่าเพิ่ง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  เรียบร้อยมาอ้าว อ๋อโอเคต้องฆ่าตัวที่สวมเสื้อนะ อ้าวหมดบล็อกทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเดิน เดินก็ช้าเดินก็ช้าเดินก็ช้า เห็นสารรูปตัวเองบ้างไหมเนี่ยอยากจะทำพิธีอีกเหรออยากมีชีวิตแบบนี้เหรอมันคุ้มกันเหรอเพื่อนนะ นะ มันคุ้มอ่ะ มันคุ้มกันเหรอมันคุ้มกันเหรอ นึกว่าล้มปะโถไอ้ลูกกอกบ้านนี่มาอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า โอเค โอเคตะปูจ๋าช่วยด้วย มา ตัวไหนสวมเชื่อตัวนี้ สวมเชื่อ เอาไปฟันมัน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิมีก่อ มีก่อมีก่อ มีก็เข้ามาตัวนู้นสวมเชื่อไอ้ตัวนู้นสวมเชื่อเอา นึกจะตายก็ตายด้วย ยังไงยังไง เร็ว เร็วสิเร็วสิเร็วสิต้องฟันด้วยว่ะ นึกว่าจะหายไปเอง ไม้ไปโดน ลูกกอกมา เอาอย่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 า เอาไปโหติดแขน ว่าเอ้ยอะไรรอบตัวมันวะเนี่ย ไม่โดนเลยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว เอาไปบีบสิวบีบสิวไปละไปละ กินก่อนมา ให้คุ้มไว้ก่อนเอาให้มันเอาอีกแล้วดูกุยแก้ว ดูกุยแก้วโดนสตันหน่อยเป็นไงล่ะโดนสตันหน่อยเป็นไงเอาไปเอาไปมึนมึนมึนรอแป๊บโดนทุกดอกโดนทุกดอก เอ้ยล้มอีกแล้วเอาไปกิน นี่ก็จะไม่โดนอีก ไม่รู้เป็นไรตะปูมัน เอาโอเค ห่างๆเลยห่างๆเลยอยู่ห่างๆเลยอย่างเงี้ย เอาเป็นอะไรเป็นอะไรกูติดอะไรเนี่ย มาก็ ไม่ก็เอ้ยเรียบร้อย เย้ ชัยชนะ ชัยชนะ ไปหาเจนก่อน ตายจริงป่ะเนี่ย โอเค ตายจริงเปล่า มาแล้วเจน โอเค
เจน เจนฟื้นสิเจนขอร้องเลยเจน
โอ้โหโดนซิมทะลุท้องเลยเว้ย
อย่าเป็นอะไรนะ
เฮ้ยแขนจุ่ม
เจนคงกลับไปกับติมไม่ได้แล้ว
ไม่นะ
ไม่ ทำไมล่ะ
ขอโทษที่ดึงติมมาเจอเรื่องพวกนี้ ทั้งหมด มันเป็นความผิดของเจนเอง
ไม่
ไปเล่นไสยศาสตร์เหรอ
ไม่ไม่ไม่เจน อย่าทิ้งผมกลับไปด้วยกันนะ
คงสายไปแล้วติม ติมดูแลตัวเองดีๆ เจน รัก ติมนะ
เอาว่ะนี่มันละครหลังข่าว
ไม่เจนเจนขอร้องนะเจนไม่นะเจนอย่าทิ้งผมไปเจนเจน
ใจเย็นใจเย็น
ขอร้องนะเจน
อะไร
โหย
ยังอยู่อีกเหรอ
มึงจะหนีกูไปไหน
อ้าว ขอให้มึงตายจริงๆเถอะมีดอาคมยังฆ่ามันไม่ได้ เจอแท่งเสาหน่อยเป็นไงล่ะ แล้วเราออกทางไหนวะ ไปซะแล้วอุตส่าห์ โอ้เซ็งว่ะ ไปไม่ได้เหรอ โอเคทางนี้ อุตส่าห์ตามมาหาแทบตาย อะไรวะ โอ้ เฮ้ยฉุนเฮ้ยเวนเอ้ย อะไรเนี่ยอ้าวตายจริงเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่อยู่อีกเหรอโอ้โอ้โอ้ อะไรอะไรรอบนี้กูวิ่งนะกูบอกเลย รอบนี้กูวิ่งนะ กูไม่สู้กับมึงหรอก อะไรอะไร ยังไงจะฟื้นก็ฟื้นเร็วๆเข้า โอ้ยมาเป็นหัวเอ้ย โกยแนบวิ่งเร็ว ว้ายบ้าหัวกะโหลก โอ้ยโดนไปทิ้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือดกูเยอะเลือดกูเยอะ เฮ้ยจะเอาเฮือหลบยังไงเนี่ยโอ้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 ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มาจะเอาไงกันแน่ปล่อยกูไปเถอะ โอ้โห ตามเวรตามกรรมกูอยู่ได้ ตายไปแล้วยังจะมีวิญญาณตามติดอีกโอ้โหโดนทุกเม็ด โอ้ย ยืนแทงเลยแล้วกันมา อยากฆ่าโอ้โหโผล่ตรงหน้าอย่างนี้ใครจะหลบทันวะ โอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้เด้ อย่าเล่นอย่างนี้เด้กูกินยาเอาเด้เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ลืมเก็บด้วยเก็บไม่ทันกดปุ่มเก็บไม่ได้วิ่งได้เร็วแค่นี้แหละโอ้โห ตายกูว่าตายไอ้เต็มมึงตายก่อนแน่โอ้ยเกิดตรงหน้าอย่างนี้ใครจะหลบทันวะ ไปเกิดข้างๆหนุนให้กูมีเวลาคิดหน่อย
ทางนี้โยม
เอาเน้น
รีบกลับไปสู่โลกของโยมเถอะ ที่นี่เราจัดการเอง
เอาว่ะ ถ้าเนนมาช่วยผมตอนแรกนะ ผมไม่ต้องวิ่งถูไอ้หัวกะโหลกว่านั่น จบจริงเปล่า มี EP 3ป่ะเนี่ย EP 1ยังไม่เคยเล่นเลย กลับมาแล้ว ปลั๊กไฟอันเบลอเลย เนี่ย เอาว่ะอยู่ไหนวะเนี่ย ห้องเจนใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ โอเคกลับมาจริงป่ะวะ ทำไมในรูปอย่างสวยเลยแต่ <laughs> ตัวจริงมันอ๋อนี่สินะที่เขาเรียกว่า รูปสวยแต่ตัวจริงมันไม่ค่อย <laughs> ดูแต่รูปไม่ได้สินะ นี่นะโลกเรา <laughs> เหมือนในเฟซเจอตัวจริงเขาให้ สำรวจทั่วเลยกูมาทำไมวะเนี่ยมันให้ไปไหนเนี่ย ออกจากบ้านนู้น ไป เช้าละ เดี๋ยว อ๋อตกใจนี่ก็ อยู่ในวัดเหรอ ทำไมวิวบ้านไม่น่าอยู่เลยวะเนี่ย คิดไงซื้อบ้านหลังนี้อยู่เนี่ยสมควรแล้วที่เขามีผีสิงเนี่ย มากูเปิดทุกบานเอาเด้ มีอะไรไหม หมายถึงมีอะไรให้เก็บไหมไม่มีเลย มีวงอีเวนต์อะไรไหมเปิดประตูไปอีกมิติหนึ่งช่วยใครอีกไหม ไม่มี ไม่กล้าเข้า <laughs> ไปไหนวะ ให้ทำอะไรหนีออกมาสำเร็จสำเร็จสำเร็จไม่เห็นมี quest ขึ้นเลยวะ ให้กูทำอะไรเนี่ยกดปุ่มเหรอไม่ใช่ ออกจากบ้านวะ เนี่ยรูปเนี้ยมันคว่ำตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปในมิตินั้นเลย คว่ำแล้วคว่ำอีก เมื่อกี้กูอยู่ข้างหน้าก็ไม่โทรมา เนี่ยเวลาจะทำอะไรสักอย่างมาโทรมา
ฮัลโหล
เฮ้ยติม
เฮ้ย
ดิวนะเว้ย ไอ้ห่ากว่าจะยอมรับสาย หายไปนานเลย คนเขาเป็นห่วงกันหมด
เออ มึงโทรมาก็ดีละ
เออดิ กูพยายามติดต่อมึงแทบแย่อะ ก็ยังดีนะเว้ยที่รับโทรศัพท์ แล้วมึงได้ข่าวเจนบ้างหรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวไปหานะ
ยุ่งอะไรกับเมียกู
อืม ดี ก็มาดิ
มาเด้
กูก็อยากเจอมึง เหมือนกัน
เอาว่ะ ขอตัดได้ไหมกลัวติดลิขสิทธิ์จังเลย แต่เพลงเพราะดีนะผมชอบเพลงร็อก จบไหมมี end credit ให้ดูไหม เงียบ อะไรเนี่ย
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม
ไม่ครับอุ้ย อะไรตัวอย่าง part ต่อไปเหรอ โอ้
เมื่อติดอยู่ในนิวรณ์แล้วก็ไม่อาจไปสู่สุคติ
อ๋อรู้แล้วไม่น่าใช่นะน่าเป็น trailer ของ เกม Home Sweet Home Survival นะ ถ้าจำไม่ผิดผมเห็นอยู่ในเว็บ Steam นะครับ โอเค ก็น่าจะจบแล้วเขาคงประกาศ
หากแต่นิวรณ์คือสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวสู่
ตัวอย่างของเกม
ภพภูมิถัดไป
Home Sweet Home นะครับ ก็มีให้เล่นกันแล้วตอนนี้นะครับ ลองไปซื้อกันดูได้ครับ โอเค แล้วก็เราก็มาจบกับเกม Home Sweet Home EP 2 กันดีกว่านะครับสำหรับผมแล้วส่วนตัวเป็นเกมผีที่ค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะครับแล้วก็น่ากลัวสุดๆด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเกมผี
จิตจะล่องลอยวนเวียนอย่างที่เรียกกันว่าผี
ของไทยนะครับ มันคือมันยังไงดีจะพูดยังไงดีคือ
โลกที่โยมอยู่ตอนนี้
มันใกล้ตัวเรานะครับ แล้วมันก็
ก็คือนิวรณ์นั่นเอง
เหมือนเราอินไปกับเกมด้วยนะครับ แถมฉากตกใจนี่คือตกใจเกือบทุกฉากแล้วของผมนะ <laughs> เป็นคนขวัญอ่อนง่ายนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วมันเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันมี quest บาง quest นะครับที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเกมเขาจะให้ผมทำอะไรนะครับ นี่ขนาดเป็นเกมไทยนะครับ แต่ ก็โอเคนะ มันก็ยังพอรู้บ้างถึงจะมีตายบ้างก็ตาม <laughs> ตายทุก part เลยจะบอกให้ โคตรน่ากลัว ฉากตกใจนี่บางทีแค่ดนตรีขึ้นมาผมสะดุ้งโหยงเลยนะ
จิตที่ห่วงใย จิตที่ผูกพันกับโลก
โอเค
นั่นแหละ
งั้นก็
คือนิวรณ์
จบแล้วนะครับเกม Home Sweet Home EP 2 ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยไว้เล่นเกมต่อไปแล้วกันนะ ไม่รู้จะเป็นเกมผีหรือเปล่า ผม ขอพักเกมผีไว้ยาวๆหน่อยแล้วกันนะ จริงๆ โคตรกลัวเลย โอเคครับ งั้นก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจรอคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย